พวกแกนี่ก็ อื้อหือ เสียงดังจัง ตัดกิ่งมันทิ้งเนาะ เพื่อให้มัน ล้างนะคะ เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะคลุกให้เข้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmi Channel นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้คิมจะมานำเสนอมาดู <laughs> ยำมะขามสดๆนะคะ สดๆจากต้นเลย เนี่ยทุกคนดูยอด เนี่ยเข้ามาใกล้ๆเลย เนี่ยให้ทุกพี่พีซีดูยอดดิ เข้ามาใกล้ เนี่ยทุกคนเห็นยอดไหม คือยอดแบบอันนี้มากอ่ะ สวยอ่ะทุกคนดู แล้วดูยอดนี้ดิ ยอดนี้ก็คือแบบสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะมาเด็ดเลย ดูยอดนี้เลยทุกคน คืออวบอิ่มมาก เดี๋ยวเราก็จะทำกันเด็ดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้คืออยู่หน้าหอคิมเองนะ คิมไม่ได้ไปไหนไกล เดี๋ยวเราจะยำใส่ เราติดตามกันแล้วกัน เนี่ยทุกคนดูดิ เด็ดมาอย่างนี้เลย <laughs> เพราะว่ามันหนุ่ม มันยังไม่แก่ เนี่ยมันมีตั้งแต่ตรงนี้ทุกคนดูดิ มันอ่อนมาก เนี่ยมันออกใหม่อะทุกคนเขาตัด ตัดกิ่งมันทิ้งเนาะ เพื่อให้มันงอกออกมาใหม่ แล้วมันก็ออกมาสวยมาก เนี่ยมาดูตรงนี้ นี่ สวยมาก ตัวอ้วนด้วยอ่ะทุกคนยอดอ้วนมาก เสียง นี่ทุกคนดู นี่ค่ะ เห็นแล้วแบบเปรี้ยวปากก็เลยแบบ ต้องมาเด็ดไปคลุกละ ต้องเด็ดไปยำละ มันทนไม่ไหวหรอกทุกคนสวยสักขนาดนี้เนอะ เนี่ยยอดมันสวยมากทุกคน อันนี้เขาเพิ่งตัดกิ่งเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วอะ แล้วมันก็งอกออกเร็วมากเลยนะ นี่แค่ใช้เวลาแค่เดือนกว่าเองนะ มันก็เลยออก ออกแล้วอะ ออกยอดแล้วอะ มันคือหนุ่มมากทุกคนดูค่ะ เนี่ย หนุ่มมาก ดู คือเราเด็ดยาวมากนะ จริงๆยอดมะขามเขาจะเด็ดได้แค่นี้ แต่อันนี้มันหนุ่มอะเนาะ เราก็เลยเด็ดมายาวๆเลย เด็ดอันนี้ออกมาด้วยเลยทุกคน ดู อ่ะ พอละทุกคนเนี่ย เราก็ได้จำนวนหนึ่งละ แต่อันนี้เราไม่ได้เก็บหมดนะ เนี่ยทุกคนดูข้างบนนู่น ข้างบนนู่นเราไม่ได้เก็บนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้เก็บนะ แต่มันเยอะแล้วนะทุกคนดู เดี๋ยวเราจะเอาไปยำ ไป เราไปกันเลย เราก็จะเอามาล้างนะคะ เนี่ยทุกคนดูดิยอดมันสวยมาก อุ๊ยหล่นโอเค เดี๋ยวเราไปยำกันเลย โต๊ะเรา เดี๋ยวคิมจะใส่หอมแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวคิมจะปอกหอมแดงก่อน เราจะยำใส่ปลากระป๋องนะ ทุกคนใครเคยกินแบบ เสียงนก นกตีกัน ใครเคยกินยำใส่ปลากระป๋องบ้าง หรือว่ายำใส่อะไรอร่อยอ่ะ ทุกคนเม้นบอกได้นะ เฮ้ย นี่มันเสียงดังมากอ่ะ มันกวนฉันมากเลย เราจะล้างหอมแดงก่อน ใส่ในถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ปลากระป๋อง นี่ค่ะ เฮ้ย อะไรตก หอมมาก ใครชอบกินปลากระป๋องบ้าง แต่ครีมอะเป็นคนที่ชอบปลากระป๋องที่สุดทุกคน เพราะรู้สึกว่ามันอร่อย อร่อยอะปลากระป๋องอะ ไม่ว่าจะแบบยี่ห้อไหนก็แบบกินหมดนะคะ เพราะว่าชอบ เราจะใส่ชูรส อุ๊ย ตก ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวให้เก็บ ชูรสนี่เป็นอะไรที่แบบทำอาหารนะขาดไม่ได้เลยชอบมาก ถ้าไม่ได้ใส่ชูรสนี่เหมือนแบบมันไม่นัว นี่ใส่ไปเลย จุกๆ คิมจะบี้ให้มันแบบ อันนี้นะ เล็กๆ ก็ใส่พริกด้วย จริงๆ คิมต้องใส่พริกอันนั้นอะอะไรนะ พริกสดแต่ว่าไม่มีอ่ะ ก็เลยใช้พริกป่นแทนละกัน ซิกเกอร์ได้นิดหน่อย นี่ค่ะ คิมจะมาเทใส่ในนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะคลุกให้เข้ากับ เอ่อ เรียกอะไรนะ ยอดมะขามนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมายำเขาให้เข้ากันนะคะ ทุกคนเมื่อกี้คิมลืมใส่กระเทียม เดี๋ยวคิมจะมาใส่กระเทียมด้วย ไม่เว้นทุบไม่ได้ นี่ค่ะ ถ้าเราใส่กระเทียมแล้วมันจะรู้สึกให้ความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกอะไร เหมือนกับข้าวอะ <laughs> ในความรู้สึกของครีมนะ แต่คนอื่นอาจจะแบบไม่ใช่ก็ได้ เดี๋ยวคิมจะใช้มืออันนี้ยำ คลุกเลยค่ะ อุ้ยดูทุกคน น่าทานมาก เนี่ยทุกคนนัวเวอร์ อุ้ยนัวมากอะทุกคนดูดิ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง อืม อร่อยแล้วอะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วอะ รสชาติพอดีเลย เดี๋ยวเรามาจัดลงจานเลยทุกคน ไปค่ะ ว้าว น่ากินมาก เสียงนกแบบรบกวนนิดนึงนะ เดี๋ยวคิมจะมากินกับข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวร้อนมาก หอมอะ พวกแกนี่ก็ อื้อหือ เสียงดังจัง ตกกับข้าวเหนียวเลย อืม อร่อย ข้าวเหนียวอะกินกับอะไรก็อร่อยนะทุกคน กินเปล่าๆก็อร่อยอะ คิมเป็นคนที่ชอบกินข้าวเหนียวมาก ที่สุด เนี่ยทุกคนดู ทำๆเลย เนี่ยดูยอดนี้ดิ ยาวมาก เสียงนก ที่หอคิมอะมีนกเยอะมากทุกคน นกที่แบบมันจะอยู่ข้างหลังเนี่ยป่าเนี่ย มันก็เลยแบบ เวลาตอนเย็นๆอ่ะ มันก็จะดังเป็นพิเศษ <laughs> มันมันเรียก เรียกหากันอะไรประมาณเนี้ย เข้าบ้าน เข้าบ้านอะไรอย่างงี้เปล่า แน่ใจ อืม อร่อยมาก นี่ค่ะ โอ้โห ไปกี่ทางเลยเนี่ย อืมมันเข้าจมูกหนูอ่ะ อร่อย มีใครเคยเอาไปทำอย่างอื่นกินบ้างยอดมะขามอ่ะ ยังไม่เคยทำอย่างอื่นกินเลยนะนอกจากยำกินอ่ะ แล้วก็ บางคนบอกว่าเอาไปผัดกินอ่ะผัดกินแบบรสชาติมันเป็นยังไงนะยังไม่เคยทำเดี๋ยวต้องลองทำดูแล้วแหละ เคยแต่แบบว่ายำกินแบบนี้ เนี่ยดูดู อู้อันนี้ป้อนคนดูแล้วกัน <laughs> อืม มันอ่อนมากทุกคน โอ้ดูพริก ถ้าเป็นพริกสดนี่มันจะหอมกว่านี้นะทุกคน พิมเคยทำแบบ ยำใส่พริกสดอ่ะ มันจะหอมพริกสดแล้วก็ เวลาเรากัดโดนมันอ่ะมันจะแบบ <laughs> เผ็ดมากน้ำตาไหล อี พี นี้นะคะคิมก็คือมาเสนอเมนูยำยอดมะขามนะคะ <laughs> กินกับข้าวเหนียว ก็คืออร่อยมาก ใครที่อยากจะลองทำก็ลองไปทำดูนะคะสำหรับใครที่มีเมนูที่แบบว่ายำยอดมะขามเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะก็เม้นบอกได้นะคะคิมไม่เคยเอาไปทำอะไรเลยนอกจากยำอย่างเดียวนะคะขอตัวลาทุกคนไปตรงนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคิมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ